สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ GTRBIKE นะครับ จะมาแนะนำจักรยาน TRINX รุ่น เอ็ม หนึ่งสามสี่ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียม ดิสเบรกหน้าหลัง ยี่สิบเอ็ด เกียร์ เป็นโช้คนะครับ แล้วก็มี bar end ให้ครับ เกียร์เป็นชิมาโน่นะครับ แกนปลดเร็ว ตัวนี้ตัวใหม่นะฮะ สองพันยี่สิบ น้ำหนักเบามาก เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับ ปั่น สำหรับท่านใดสนใจก็สั่งซื้อผ่าน ไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ห้า นะครับ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ ก็จะเป็นล้อ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ไซส์สำหรับเด็ก สำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ